สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว คลิปเสียงท่อนะครับ SC Project ตัวนี้ งานไทยนะครับ รถสามเดือนครับ ซื้อจากศูนย์บิ๊กวิงพัทยา ยังไม่มีของแต่งอะไรมาก ครับ ลองมาฟังคลิปเสียงกันนะครับ เดินเบาประมาณนี้ครับ จะลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ ประมาณนี้ครับ ผมลองตั้งระยะห่างประมาณสัก สิบเมตร ถ่ายกันเรียวๆเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ